สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะในช่อง MU MINI STORY ช่องของเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวต่างๆนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องนี่แท้แด แท้แดอยากรู้กันไหมคะว่าคืออะไร มีนี้ด้วย มันไม่ใช่ลูกอมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีอันนี้นะคะ เทเดไม่ค่อยชัดเลยจ้า สรุปว่า เป็น ซิทริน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 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเรื่องซิทรินนะคะเป็นเรื่องของหินอีกแล้วนะคะวันนี้ ใครอยากจะรู้บ้างนะคะว่าซิทรินคืออะไรนะคะซิทรินนะคะก็ภาษาอังกฤษอ่านว่า CITRINE นะคะคือซิทรินนะคะ หรือ ในภาษาละตินอ่านว่า citrina นะคะแปลว่าผลไม้สีเหลืองนะคะหรือว่าทางฝรั่งเศสนะคะคำว่า citron นะคะก็จะมาจากคำว่า มะนาวนะคะมะนาวมีลูกสีเหลืองนะคะ เจ้าซิทรินก็คือผลึกนะคะโปร่งใสมีสีเหลืองอ่อนหรือว่ามีสีเหลืองเข้มนะคะโดยซิทรินที่เป็นสีเข้มๆนะคะจะมาจากธรรมชาตินะคะหายากนะคะบางอันนะคะจะเกิดจากการหุงอเมทิสนะคะ ซึ่งการเกิดของซิทรินนะคะเขาจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อยู่ในสายแร่นะคะเป็นสายแร่ขึ้นมาเนาะลักษณะนะคะเขาจะคล้ายๆกับโทแพสโทแพสก็จะมีสีเหลืองนะคะแล้วก็สีเขียวด้วยแล้วก็จะคล้ายกับบุษราคำนะคะเชื่อเกี่ยวกับซิทรินนะคะก็คือซิทรินนะคะเขาเชื่อว่าเป็นหินที่เกี่ยวกับหินพ่อค้านะคะจะโชคกับผู้ที่สวมใส่กับการค้าขายนะคะพลังความกระตือรือร้นนะคะให้แก่ผู้ที่สวมใส่นะคะ อันนี้นะคะเราก็มีซิทรินนะคะเป็นซิทรินเล็กนะคะขนาดประมาณ5 มิลนะคะตัวนี้นะคะ เราก็จะมีสไตล์มินิมอลหรือว่าสไตล์เล็กๆนะคะสามารถ สวมใส่ได้นะคะเป็น กำไล ที่ เป็นสามารถใส่เป็นแฟชั่นได้นะคะแล้วก็สามารถใส่เป็นเครื่องรางได้นะคะประสิทธิภาพหินทำให้เรามีความกระตือรือร้นนะคะทำให้เกิดความเป็นมงคลแก่ผู้สวมใส่นะคะ สามารถเรียกเงินเรียกทองนะคะจะนำความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เหมือนสีของเจ้าซิทรินนะคะ พ่อค้าแม่ค้าชอบใส่นะคะ แล้วก็จะทำให้ผู้สวมใส่นะคะ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ ใครอยากใส่ใส่แล้วเรียนเก่งใส่แล้วของดีนะคะ ต้องไปหามาลองนะคะ ซีกโลกตะวันตกหรือว่าในฝั่งยุโรปนะคะเขามีความเชื่อในด้านใช้บำบัดเกี่ยวกับโรคนะคะ รักษาโรค รักษาอาการเครียดนะคะ สมองไม่ปลอดโปร่งนะคะ เช่นอาการปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบนำซิทรินมาใช้งานนะคะ เจ้าซิทรินนะคะก็จะมีหลายไซส์เพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ สามารถซื้อไปฝากคนที่เกิดประจำเดือนหินประจำราศีพิจิกนะคะ และก็เป็นหินประจำคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นมงคลกับคนที่เกิดพิจิก และก็วันจันทร์นะคะ สำหรับใครที่ต้องการซื้อฝาก ให้เป็นของฝากของขวัญเป็นสิ่งที่ดีๆแทนใจนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ให้เขามีสติปัญญาที่ดี แล้วก็ให้เขาสามารถทำมาค้าขายนะคะ โดยเป็นเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งให้ ได้นะคะ สำหรับซิทรินนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะซิทรินนะคะ ก็สามารถหาซื้อซิทรินมาใส่ได้นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าแม่ค้าที่ชอบพวกหินพวกเครื่องรางต่างๆนะคะ ก็ลองซิทรินนะคะ นำมาใช้หรือว่าอาจจะใส่เป็นแหวนนะคะ หัวแหวนที่เป็นหัวซิทรินก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสร้อยที่เป็นจี้ซิทรินก็ได้นะคะ เราไม่เกี่ยวว่าจะเป็นแบบขนาดเล็กขนาดใหญ่หรืออะไรนะคะ แล้วเขาสามารถให้ พลังงานออกมา กับเราได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปนะคะสวัสดีค่ะ